เตรียมพานมาอีกอะ เสียจัง
จะให้โชคให้ลาภลูกเอ้ย อัดเงินน่ะไม่สำคัญหรอกให้เอาโชคเอาลาภไปลุ่มไปรวยกัน
ครับ
น้ำหิวน้ำ
โอ้ย
หมอออก
โน้ตในรถลูก
เดี๋ยวมัด
เอาละเอาละเอาละ
ดิ้ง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 
เอาเต้นแล้ว
อย่าไปโยกเสาอากาศนะ
อ่ะเว้นฟออ่ะหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานเว้นไปบางบอน เมื่อวานเว้นไปบางบอน สาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟออ่ะหล่อเฟี้ยวมีหนูคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย อ่ะเต้นละ
มันไม่ไปหากันน่ะลูกมันจะไปมีอะไรแล้ว
อ่ะหนุ่มมัดก่อน
สั้น แขนย้ายว่ากูหาได้แขนย้าย
ได้กี่พันแล้วเขามานั่นนะ
ก็ได้หลายเหมือนกันละ
ลูกมา
ได้ก็เก็บไว้มั่งเด้อไม่ใช่ลงขวด
ไม่ถึงนะ เอาอันยาวๆเลย
ไม่ใหญ่กันจริงวะ
สองเส้นต่อกัน
เดี๋ยว
ไม่ถึงอีกแล้ว โอ้โหวิทย์เลยเนี่ย
มาได้
แกมา
ย่าพูดเขาก่อนนะไม่เอาออกเลยนะ
เอายัง เอ๊ะหนูเอาเก้าอี้ไป
เอาพานมาส่งแม่ก่อน
ลองส่งผ่านนะ
ดอกไม้บูชาอยู่นี่น่ะ
หนูวิ่งไปไหน
เอาเลย
มีรักษานะนะ
เอาเลย
อันนี้เดี๋ยว
มึงมัดมาจากไหนแล้วได้นี่นักหนานี่
ก็มัดให้จากกระปี้แล้วยังไม่ซึกไม่คอนไม่คากเลย มัดอีก
ถอดออกได้แล้วทางนี้เข้าอ่ะ นั่งดี ขวัญมาเนื้อมาจะมาลูกมาแม่จะต่อตาตาลาสีนะขวัญหัวยุหัวขวัญตัวยุตัวขวัญมือยุมือ33ขวัญ มาเข้าคาบเข้าโค้งหลานข้าพเจ้านะ ขวัญมาเนื้อมาจะมาลูกมา ขวัญตกน้ำจะลงมงขวัญตกลมจะลงควานควาขวัญมาเข้าคาบเข้าโค้งขวัญจะไป เป็นตะเก็บอยู่ใต้โขนจะไปเป็นกระชอนอยู่ใต้ไม้นะ ขวัญมาเนื้อมาจะมาเข้าคาบเข้าโค้งของหลานข้าพเจ้านะขวัญหัวหัวขวัญตัวยุตัวขวัญมือยุมือ32ขวัญมาเข้าคาบเข้าโค้งให้อยู่นะ ให้อายุมั่นขวัญยืนลูกนะว่าเข้าคาบเข้าโค้งแล้ว
ตึง
เนา ย่าไม่ลืมตะเข็บตะขาบแล้วปีนี้
ตะเข็บตะขาบก่อนอย่าไปเป็นกระชอนใต้ไม้นะได้ทั้งนั้นแหละได้ก็เหมือนกันแล้วลูก
อย่าไปเป็นตะเข็บใต้คอนอย่าไปนอนชายคาอะไร
จะลืมมั่งละเดี๋ยวนี้นะมันจะหนาได้สองมือสิลูก
แป๊บนึง ได้เส้นครับ
โอ้ยตัวนี้กัดไม่ได้มานะ
กัดหรอก
ขวัญมาเนื้
เนี่ยพัก
อแม่จะโตจะตาลาสี
แม่ ผมไม่เก๋โอ้โหแม่
นะถือนี่นะมือถือนี่นะขวัญหัวยุหัวขวัญตัวยุตัวขวัญมือยุมือสามทิศ
นะโมตัสสะ จะไม่คัดไหมครับ
ส่งขวัญมาก็คาบเข้าโค้งหนูเน
นะโมตัดเท่านั้นแหละพอ
อขวัญตกน้ำจะลงงมขวัญตกตมจะลงควานว่าขวัญมาก็คาบเข้าโค้งให้หนูนะ
นะโมตัส
แล้วดึงดิ
ขวัญอย่าไปเป็นตะเข็บอยู่ใต้โคน